ก็สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาดูเป็นหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นรุ่นสองนะครับ รุ่นสอง มา <coughs> ชี้ตำหนิให้ดูนะครับตำหนิเลยว่าเป็น องค์แท้นะครับ องค์จริงของแท้นะครับ องค์จริง ในบล็อกนี้จะเป็นบล็อกตาตื้นนะครับ จะมี2บล็อกนะครับ จะมีอยู่2รุ่น จะมีรุ่นแรกกับเป็นบล็อกตาตื้นกับบล็อกตาลึกนะครับที่อยู่กับผมนี่จะเป็นบล็อกตาตื้นนะครับ เป็นบล็อกตาตื้นผมจะมาชี้ตำหนิให้ดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ด้านหน้าชี้ตำหนิว่าองค์จริงนะครับ ว่าองค์จริง ราคาเล่นกันก็อยู่ที่หลักพันนะครับ พันปลายนะครับ พันปลาย หลักพันปลายเกือบหมื่นนั่นนะครับ หลักพันปลาย ตามสภาพนะครับนี่จะเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ตำหนิแรกนะครับเป็นตำหนิแรกเลยที่เซียนเขาให้มาเลยนะครับ เป็นตรงเดี๋ยวผมจะชี้จุดแรกให้ดูเป็นตรงสระอูนะครับคำว่าคูณนี่แหละครับคำว่าคูณตรงสระอูนี่จะ จมลงในขอบเหรียญนะครับ จะอยู่ติดขอบเหรียญนะครับ ตรงสระอูนะครับ โอเค มาให้ดูกัน นี่นะครับ นี่นะครับ ตรงสระอูนะครับ ผมขับขยับให้ดูมองไม่เห็น โอเคเดี๋ยว นี่นะครับ ตรงสระอูนะครับ เปิดแฟลชหน่อยมั้ง มองไม่เห็น นี่ครับ ตรง เกี่ยวกับกล้องหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับ ตรงสระอูนะครับคำว่าคูณนะครับคำว่าคูณตรงสระอูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมโอเคนะครับ ตรงสระอูนี่จะจมอยู่ติดกับขอบเหรียญนะครับ นี่คือตำหนิด้านหน้าขององค์พระนะครับ โอเคนะครับ ตรงสระอูจะจมอยู่กับขอบเหรียญนะครับเห็นได้ชัดเลยนะครับ อยู่กับขอบเหรียญนะครับ มาที่เป็นตาตื้นนะครับ มาดู จุดที่สองนะครับ จุดที่สอง ตรงด้านศีรษะนะครับ ด้านบนศีรษะจะมีเนื้อเกินนะครับ เป็นเนื้อเกินบนศีรษะ นะครับเราจะโอเคนะครับ จะเห็นนะครับ มองเห็นนะ นี่ครับ จะเห็นเป็นเนื้อเกินอยู่บนศีรษะนะครับ เกินอยู่ด้านบนนะครับ จะมองเห็นนะครับ ใช้กล้องส่องนะครับ คลิปที่แล้วที่ผ่านมาไม่มีกล้องนะครับ นี่ก็ลองไป ซื้อกล้องมาก็เป็นกล้องราคาถูกนะครับ เป็นเนื้อเกินนะครับ ด้านบนก็จะเห็นอยู่เป็นเนื้อเกินแบบนี้นะครับ ใช้กล้องส่องดู เป็นเนื้อเกินด้านบนศีรษะนะครับ โอเคครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงด้านหน้าของเหรียญพระนะครับ ก็จะเป็นตรงชายจีวรนะครับ ชายจีวรของท่านนะครับ ตรงฝั่งนี้นะครับ ตรง ด้านขวานะครับ ด้านขวา ด้านซ้ายนะครับ ซ้ายมือ ด้านซ้าย ด้านซ้าย ไม่ใช่ด้านขวา ด้านซ้าย ขวามือที่ผมจับเนี่ย ด้านซ้ายนะครับ ตรงด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตำหนิ ด้านหน้า เราจะเป็นผิว ลายหยาบๆหน่อยนึงนะครับ ลายหยาบๆส่องให้ดูกัน เนี่ยเลยนะครับ จะเห็นลายหยาบๆนะครับ เป็นลายหยาบๆไม่เป็นร่องคมชัดขนาดนั้นนะครับ เป็นลายหยาบๆนะครับ นะครับ เห็นนะครับ เป็นลายหยาบๆนะครับ เป็นขรุขระขรุขระขรุขระนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นจุดสังเกตเลยนะครับ ตรงตำหนินะครับตำหนิด้านหน้าของเหรียญองค์พระนะครับ ปี2514 2514นะครับนี่จะเป็นบล็อกตาตื้นนะครับ ออกที่วัดกุตตาราชนะครับ นี่ครับ ตรง นี้ ด้านหน้านะครับ จะเป็นรอยหยาบๆ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาดูด้านหลังเหรียญต่อนะครับ ครับจะมาดูด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญ ด้านเหรียญด้านหลังของเหรียญขององค์พระนะครับ ตรงแรกดูห่วงก่อนเลยนะครับ ห่วงจะมีรอยนะครับ มีรอย นี่นะครับ เห็นนะ มีรอยปั๊มนะครับ เห็นนะครับ จะมีรอยปั๊มนะครับ รอยเจาะนะครับ จะมีรอย นี่คือตำหนิของด้านหลังนะครับ ด้านหลัง จะเอียงซ้ายเอียงขวาก็ได้นะครับ แต่วางเหรียญจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละเหรียญ นี่คือด้านหลัง แล้วอีกจุดหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่ง พื้นเหรียญด้านหลังนะครับ แน่นตึงตัวนะครับ ไม่มี เอียงซ้ายเอียงขวานะครับ นี่ก็คือพื้นเหรียญนะครับ พื้นเหรียญ แน่นตึงตัวนะครับ <coughs> แล้วก็เลข2ครับ ตัวจุดสังเกตก็คือเลข2นะครับ เลข2 แล้วก็ตรงปลายของหางของเลข2นะครับเลข2จะงอๆหน่อยนึงนะครับโอเคนะครับนี่นะ ขยับให้ดูก่อนนี่นะครับตรงปลายหางเลข2นะครับเลข2จะมี เป็นงอนิดนึงนะครับนิดนึง นิดนึงนะครับ ส่องดูในสังเกตได้ก็มองเห็นได้นะครับมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเราจะมองเห็นได้นะครับ สังเกตได้นะครับตรงเลข2นะครับ ตรงเลข2จะออกฉลับหน่อยนึงนะครับงอหน่อยนึง โอเค แล้วก็มาดูตรงยันนะครับตรงยันตรง ตัวขระยันตัวนี้ตัวแรกนี่แหละตรง ตัวแรกนี่นะครับตัวแรกเลย โอเค มีเส้นนูนๆคมชัดนะครับ มีเส้นผ่ากลางนูนๆหน่อยหนึ่ง ขระยันค่อนข้างคมชัดนะครับ นี่นะครับจุดสังเกตนะครับนี่ครับตัวนี้เลยนะครับ เป็นจุดตำหนิของด้านหลังของเหรียญนะครับนี่ถือว่าเป็นของจริงนะครับที่อยู่กับผมนี่ก็ถือว่าเป็นของจริงนะครับ <coughs> เป็นของจริงนะครับเป็นองค์จริง เป็นบล็อกตาตื้นนะครับเป็นบล็อกตาตื้น องค์จริงนะครับมาส่องตำหนิชี้ตำหนิให้ดูนะครับถ้าใครมีก็ลองส่องดูนะครับลองส่องดู ผมเองก็ไม่ใช่เซียนพระนะครับไม่ใช่เซียนพระนะครับก็มาลงให้ดูดูกันไปเรื่อยๆครับดูช่วยกันดูด้วยกันนะครับ ตรง <coughs> ด้านหน้าก็ส่องไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้สระอูนี่นะครับ จะติดขอบเหรียญนะครับ นี่ครับตรงสระอูนี่สำคัญเลยนะครับติดขอบเหรียญนะครับ ชิดติดขอบเหรียญนะครับ โอเคครับมาเริ่มหอนแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับ มาเริ่มหอนแล้วเริ่มดึกแล้ว <coughs> ฝากกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับโอเคครับสวัสดีครับ